สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้แนนจะพาเพื่อนๆมาดูต้นกล้าที่แนนเพาะไว้สำหรับการปลูกผักต่างๆนะคะ ตัวแรกที่เพื่อนๆเห็นเลยนะ อันนี้เป็น ต้นแตงกวา ไร้ค้างนะคะ พันลูกดกมากๆเลย ไม่ต้องทำค้างค่ะ แนนทดลองปลูกครั้งแรกนะคะสวนของแนนจะมีหอยนะคะ เขาจะชอบกินต้นอ่อนของแนนนะคะ เวลาที่เราเอาเมล็ดลงไปปลูกมักจะไม่ค่อยได้ผลนะคะ เมล็ดของเราจะหายไปทำให้เราสิ้นเปลืองนะคะ แล้วก็เสียเวลาค่ะ ตัวนี้ที่เพื่อนๆเห็นเป็นฟักทองนะคะ แนนก็ทำให้งอกโดยใช้กล่องแบบนี้ค่ะ วิธีนี้เราเรียกว่าวิธีการควบแน่นนะคะ หลักการง่ายก็คือใส่กระดาษทิชชู่ที่เปียกนะคะ แล้วก็เอาเมล็ดลงไปวางเรียงให้เป็นระเบียบค่ะ จากนั้นเราก็ปิดกล่องนะคะ ใช้หลายแบบได้เลย จะเป็นกล่องกับข้าวแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นถั่วฝักยาวนะคะ เนื่องจากถั่วฝักยาวที่สวนที่แนนใช้เมล็ดจิ้มลงไปนะคะ ถั่วของแนนหายนะคะ โดนสัตว์ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงเขาขุดคุ้ยไปกินแล้วก็กินต้นอ่อนค่ะ ดังนั้นแนนก็เลยจะต้องเพาะให้เขา มีใบก่อนถึงจะเอาต้นกล้าลงไปปลูกนะคะ มาดูตัวต่อไปเลยค่ะ อันนี้ วิธีการปลูกแบบนี้เราสามารถปลูกได้ทั้งในน้ำแล้วก็ลงดินนะคะ ถ้างอกแล้วจะจิ้มลงพิษมอสปลูกลงในดินก็ได้ค่ะ หรือใครจะเอามาจิ้มลงใน ฟองน้ำปลูกแบบไฮโดรโปนิกก็ได้ค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นตัวนี้นะคะ เม็ดเล็กๆเป็นเม็ดของ มะเขือนะคะ เป็นมะเขือเทศหลากหลายชนิดค่ะ นี่กำลังงอกนะคะ เริ่มแตกแล้วค่ะ แนนเคยโรยเมล็ดลงในพีทมอสนะคะ เขาจะค่อนข้างงอกยากนะคะ ก็เลยทำวิธีนี้งอกดีมากกว่า แล้วเราสามารถคัดเอาต้นเขาด้วยนะคะ ส่วนตัวต่อไปนะคะ อันนี้บอกเลยว่าเป็นไฮไลท์นะคะ บอกเลยว่าวิธีนี้แนนดูมาจาก YouTube นะคะ ช่องอ่าต่างๆที่เผยแพร่นะคะ แนนเห็นวิธีการนี้ดีมากๆเลยนะ ทุกคนก็เลยเอามาทำการทดสอบดูนะคะ วิธีการนี้ก็คือการทำให้เมล็ดผักชีงอกในฟองน้ำนะคะ ซึ่งแนนเคยปลูกผักชีแบบไฮโดรโปนิกไปแล้วนะคะ พบว่ามันเสียเวลากับการที่เราจะเอาเมล็ดที่งอกแล้วจิ้มลงในฟองน้ำทีละเมล็ดนะคะ แต่การทำวิธีการนี้บอกเลยว่าโหง่ายมากๆเลย โดยเม็ดผักชีของแนนนะคะ ไม่ได้ทำการผ่าซีกค่ะทุกคน แช่น้ำแล้วแนนก็โรยเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแนนจะมาทำวิธีการเพาะเมล็ดผักชีสำหรับปลูกไฮโดรโปนิกให้กับทุกคนได้ดูกันนะคะ ใครที่อยากดูวิธีนี้อย่าลืมกดติดตามไว้นะ แนนจะลงเป็นคลิปเต็มนะคะ พร้อมกับผักชีต้นโตกันนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะลักษณะเหมือนเข็มแหลมๆเลยนะคะ งอกดีมากๆนะคะ แมนจะมาบอกเคล็ดลับการเพาะเมล็ดนะคะ ในอีกคลิปหนึ่งนะคะ อีกคลิปหนึ่ง ตัวนี้คือต้นกล้าของขึ้นช่ายนะคะ เพราะว่าหลายคนมากๆเลยทำการเพาะขึ้นช่ายแล้วไม่งอกนะคะ เราต้องมีเคล็ดลับนะคะทุกคน เมล็ดแต่ละชนิดจะมีอัตราการงอกและวิธีการเพาะที่ต่างกันนะคะ จะสังเกตว่า กะละมังนะคะที่แนนใช้เพาะ ขึ้นช่ายจะมีน้ำฉ่ำนะคะ บอกเลยว่าขึ้นช่ายนี่ต้องฉ่ำค่ะ แต่เมล็ดผักชีที่เราเพาะนะคะ เห็นไหมคะ น้ำจะไม่ค่อยมีนะคะ อันนี้น้ำจะใส่แค่ครึ่งหนึ่งของฟองน้ำค่ะ ตัวนี้ถึงจะงอกดีนะคะสำหรับเมล็ดของผักชีนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่งอกยากนะคะ ก็คือกลุ่มของผักชีฝรั่งค่ะ แนนจะทำเป็นคลิปเต็มให้กับทุกคนได้ดูกันนะคะ วันนี้เอาผลของการเพาะต้นกล้าชนิดต่างๆ มาให้กับทุกคนดูนะคะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบการปลูกผักของแนนวิธีการต่างๆนะคะ อย่าลืมเข้ามากดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแนนด้วยนะคะสำหรับเมล็ดที่งอกแล้วนะคะ สิ่งสำคัญเลยนะคะ ต้องรีบเอาออกวางรับแสงแบบอ่อนๆนะคะ เมล็ดของเราจะตั้งตรงค่ะ แล้วก็เขียวสวยแบบนี้นะคะ เมื่อเมล็ดมีใบแท้แล้วเนี่ยจะย้ายปลูกลงในกล่องโฟมให้ดูกันนะคะ แล้วก็ถ่ายทำเป็นคลิปเต็มให้กับทุกคนได้ดูกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูจนจบคลิปนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ